ให้มันชุบเพื่อนด้วยให้มันชุบเพื่อนด้วย
หนึ่งหัวไปดิ
เพื่อนด้วยไปมา
กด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 ไปนะกดกดกดไปนะกดยา
ปั๊มยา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 
ข้างหลังก็มีคนมานะแต่ไม่เป็นไร
ยี่สิบวิได้
ปั๊มยารัวๆนะถ้าเขา
เร็ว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 
ยี่สิบวิได้ปั๊มยาเรื่อย
วิได้ยี่สิบวิได้
ดันออกไปดิดันออกไปดันออกไป
ดัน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 
รับเลยรับเลยรับเลย
ขวาขวาซ้าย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 
ตาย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 
ให้มันชุบเพื่อนด้วยให้มันชุบเพื่อนด้วย
หนึ่งหัวไปดิ
เพื่อนด้วยไปมา
ไปมันเพื่อนก่อนดีโฟกัสเพื่อนก่อนโฟกัสเพื่อนก่อน
เพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วย
ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนพี่
เล่นไปไหวจะหมดแล้วนั่นน่ะ
เพื่อนมา
เขาเขารีกันเยอะต้นไม้ดูหน่อย
มอยมอยมีมี
มีดมาบีดดันมาดิไม่ต้องเล่นตัวยืนเฮ้ย เพื่อนเพื่อน
ขอโทษเทียเล้ง
ตายเยอะนะเราตายเยอะนะเราตายเยอะชุบเพื่อนด้วย
เยอะ
มีดไปเก็บตัวชุบเลย พี่พี่แหงตายนะ
เด้งศพหน่อยพี่สวย
มีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนด้วยเป็นเพื่อน
จ่ายตีฝั่งไหนนะ
ตีน้อย
เขาเกิดเยอะนะเขาเกิดเยอะ
บึมบั่มบึมบั่มบึมบั่มดีเยอะๆดีเยอะๆสวยครับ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 
เฮ้ยรีเพื่อนเยอะๆดิรีเพื่อนดิ
เราไม่มีคนตายเลยจะรีเพื่อนแล้วเหรอ
มึงดูเมื่อกี้ตายกันเยอะจัด
ชุบก่อนชุบก่อนชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
ด้าตายนะด้าตายนะ
ครบนะครบนะครบนะ
ตะวัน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 ครบตะวันครบสวย
ไปก่อนไปที่เดิมไปที่รวมที่รวมเราที่รวมเราทุกคน
ถอยกลับมาบ้านถอยกลับมาบ้านถอยกลับมาบ้าน
สื่อตาย
อย่าสู้ดิ หันสู้ทำไม
ว่าโอ้เขาดันขึ้นมาแล้วไง ไปมัน
ช้าๆมาเล่นโซนนี้มาเล่นโซนนี้ให้หมดเลยมาเล่นตรงนี้ให้หมดเลย
ก่อนตอนนี้
พี่ดำพี่ดำกลับมาพี่ดำมาพี่ดำเดี๋ยวได้ไปเอาเพื่อนเอง
เฮ้ยโดนโดนโดน
รีเพื่อนหน่อยตรงนี้
เดี๋ยวเพิ่งยื้อก่อน
พี่จะมาช่วยผมอยู่ใช่ไหม
คนนึง
ชุบหน่อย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 
โอเคโอเค
ดูแทงดูโคแทง
ใครยังไม่ได้ชุบใครยังไม่ได้ชุบ
พี่พี่พี่
วสันวสันวสัน
ชุบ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 
เดี๋ยววสันวสันถ้าไม่ได้
ไม่ติด
อยู่ตรงนี้ก่อน
อ้าวทำไมผมไม่เกิดล่ะ
ไม่ดีไม่รู้ใครดีโดนกูเนี่ย
ชุบประสันนะชุบประสันนะ
เกิดแล้ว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 
มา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 ช่วยโจ๊กหน่อยดิมามารับให้โจ๊กหน่อยมารับให้โจ๊กหน่อย
มีดมาลุมจุ่มเลยไม้ออกอ่ะมีดเล่นเลยสองคนอ่ะถ้าเขาตัวเดียวอ่ะ
เสียดายเดี๋ยว
ตีกันเองตายเยอะมาก
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรับนะรอรับนะรอรับนะเขามาเขามาชนรอรับนะ
เฮ้ยเขาแยกมา
สวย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 
เก็บเก็บเก็บ
เอาไว้ สวย
เฮ้ยไม่อยากให้เขาออกนะคนนี้อยากให้เขาออกนะคนเนี้ยเอาคนนี้ก่อน
เอาดิเอาดิคนนั้นอ่ะไม่ต้องให้
มาเลยมันไปเลยไปช่วยเพื่อนเลยมามาช่วยเพื่อนนี่
ดันเลยดันเลยเอาเอา
ระวังเขาบอกตบเพื่อน
ดันเลยดันเลยดันเลยเลย
ระวังเลยนะ
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
มีเล่นด้วยกันมีเล่นด้วย
ครบตัว
เดี๋ยวอย่าลืมดูเพื่อนด้วยนะดูดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนกันด้วยนะสวยด้าดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยปิดตัวชุบไปหมดเลยมีดอ่ะ
ดันไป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 
ไม้แล้วไปรับตัวยืนเลยไม้ไปรับตัวยืนเลย
ทองสุกเล่นไปตัวนั้นอ่ะ
ฝั่งนี้มือก่อน
ไม้ไปรับตัวยืนได้ป่ะไม้รับตัวยืนได้ป่ะเอ้ตัวชุบปล่อยมีดเลยตายตายตายอีกตายอีก
คมไหม
ตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีให้หน่อยเอาเอาเอาอย่าให้เหลือ
เฮ้ยเรามาเล่นตรงนี้เยอะเกินไปข้างบนหน่อยดิไปข้างบนหน่อยเลยเล่นตัวนี้เยอะเกิน
แม็กเล่นสวยสวยสวย
สวยสวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาดันมาให้หมดดันมาดันมา
ดันมาดิดันมาดิดันมาดันมา
นี่ไปจุ่มนี่ไปจุ่มครับนี่ไปจุ่มครับ
ไม้ออกได้ป่ะไม้ออกได้ป่ะ
ประคองไม้ประคอง
เอ็กกับเอ็กออกเอ็กออก
ตัวเขาตัวเขานิ่งไปแล้วเขาเขาไอ้นี่บัก
หลังเข้า
ที่เล่นกับน้องตัวนี้
ไปแล้วเขาโดดเขาโดดไม่จุ่มไม่จุ่ม
กันไว้กันไว้
พี่พี่โด
ไม้มาเล่นตัวยืนไม้มาเล่นตัวยืนเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาเหลือสองคนแล้วมีเพื่อนตูม
ยืนยืนให้ผม
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
สวยไอ้ด้า
ตาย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 
สวยสวยห้าสิบเปอร์ห้าสิบเปอร์
โทษขออภัยตัวเมื่อกี้